โอเค สบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ น้องอ้อม จับให้ลูกหน่อย สาวกึ่มนี่ลูก สาวกึ่มกะสิพาไปเบิ่งช่างลุย จะไปแสดงต่อเนาะ แล้วสิจ่ายเงินค่าเฮือนเพิ่นก่อนครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวกึ่มมาจ่ายเงินให้เพิ่นเนาะ สาวเลอ สาวเลอ จักเราเสียจังกิน เดี๋ยวจะพาไปหาเรา สาวเลอเอ้ย ถ่าอยู่นะน้องอ้อมแป๊บหนึ่ง อวยไปทางไหนก็ได้ <laughs> สิพาน้องอ้อมไปตลาดเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้สาวกึ่มกะสิอันนั้นก่อน น้ำมันกระเป๋าเงินสั่น สิไปจ่ายเงินให้ช่างลุยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเบิกเงิน 15,000 บาทเนาะพี่น้อง ค่าเฮือนก่อน เพิ่นจั่งใช้เงินดำไฮ่ดำนา เพิ่นว่าสาวกึ่มก็เลยสิเอาเงินมาให้เพิ่นก่อน เพิ่นสิได้แบบว่าเฮ็ดให้มันแล้วเนาะพี่น้อง
15,000 คือบ่ค่าซ่าง
20 เนี่ย ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดหยังต่อเอื้อย ได้อวยนะน้องก็ น้องอ้อม อวยมานี่ เฮ็ดหยังนี่ฮะ
ก็ตัวมันบ่เต็มมาแล้ว
ก่อทั้งข้างเหรอบ่เอื้อย โอ้ ช่างลุยเป็นได้คือว่าอัน เพิ่นว่าอันฟองน้ำหยังอะ พวกอันอุปกรณ์บ่แม่นเจ้าซื้อบ่ เอื้อยเพิ่นซื้ออาจารย์
บ่ได้ ตัวนี้เฮาบ่ได้ซื้อจักเทื่อเด้
บ้า เด้อเจ้าซื้อ คือให้จุข่อยซื้อ เจ้านี่สาเหตุแถมบ่ได้เด้อ เพิ่นติมาอยู่
มีแต่นี่ได้
ฮะ
มีแต่เพิ่นซื้อเบิดได้ แถวพวกเฮาเฮ็ดแถวนี้
โอ้ย ทางอื่นเขาก็ให้อันสร้างแล้วซื้อหม่องอื่นน่ะ เขาบ่ได้ซื้อเองได๋ บ่แม่นอยู่นำจุเฮาได้เนี่ย จุเฮาจ้างค่าสร้างนะ บ่เกี่ยวกับจุเฮาได้ บ่แม่นอุปกรณ์เหล็กเศษหยังที่มันบ่พอ แม่นอยู่จุเฮาซื้อแต่เก่าค่ะ อันนี้มันเป็นแบบคุ้มครองที่ว่ามันสร้างใช้ก็สร้างแล้วว่าซื้อ เพิ่นถามมานะ จริงๆ มันบ่แม่นว่าจุเฮาซื้อเด้
แต่พวกเฮาเฮ็ดแถวนี้มีแต่ว่าเพิ่นเจ้าของเฮือนซื้อมา
ปาโธ่ ที่จริง
ก็คันว่าอันนั้นก็บ่เป็นหยัง คันว่าเพิ่นอันนั้นก็เฮาซื้อก็ได้
แม่น มีแต่เจ้าเอาเงินเฮาก็ได้ 70 ปลายพัน เฮาซื้อมาแล้ว
เออ ซื้อมาแล้ว
แม่น 70 ปลายพันกีบ บิลก็มีอยู่ เพราะว่าเราก็บ่โอเค เพราะเราว่าจ้างก็จะค่อนข้างแพงแล้ว เพิ่นเป็นหยังเขาคือบ่ซื้อเอง แต่คือแถวบ้านเฮา เฮาถามสาวหลาย สาวหลาย แล้วก็ว่าแฟนเขาก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้าง แล้วก็ว่าซื้อเอง
แต่ละบ่อนมันก็บ่คือกันเนาะ แต่ว่าคือแถวแต่เฮานี่มีแต่เจ้าของเฮือนซื้อเบิด ก็บ่เป็นหยัง คันว่าอันนั้นเฮาก็ซื้อก็ได้
75,000 กีบนี่เจ้าแม่เฮา ได้ ตัวนี้เงินมอบไปช่างลุยเนาะพี่น้อง ตัวนี้
โดย
อ่ะ จ่ายก็เพิ่นก่อน เพราะเพิ่นขอเบิกเงินเนาะ ขอเบิกเงินไปดำนาบ่
โดย
อ๋อ ປະມານຈັກມື້ດຳແລ້ວ?
ປະມານທິດປາຍນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ບັດນີ້ເຈົ້າເຮັດຫຍັງແດ່ທາງໃນນີ້ອ້າຍ?
ກໍ່ນີ້ມັນແລ້ວ.
ກໍ່ຫ້ອງນອນນ້ອງອ້ອມບໍ່? ຫຼັງຄາເຮົານີ້ຄືຮົ່ວຫຼາຍແທ້ ຖ້າຊ່າງລຸຍເຮົາຊິຂຶ້ນໄປເຮັດຈັ່ງໃດບາດ?
ຫຼັງຄານີ້
ຂຶ້ນໄປອຸດບໍ່?
ແມ່ນ ຕ້ອງໄດ້ອຸດ.
ຕ້ອງລໍຖ້ານະຜູ້ວ່າ
ຊ່ວງເຮົາເຂົ້າມາເຮັດຕັ້ງນັ່ງຮ້ານ ຂຶ້ນໄປໃສ່ທວນກ່ອນ.
ເອີ ຕ້ອງຂຶ້ນພຸ້ນຈັ່ງໃດເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ຕ້ອງຖ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະຊັ້ນກະຊ່າງລຸຍຄືເພິ່ນວ່າຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍຊິໄປເຮັດນາກັບບໍ່ຕິເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍເຮັດນາ ມື້ຝົນຕົກກໍແຮງອີ່ຫຼີ ນີ້ຕ້ອງຖ້າກ່ອນ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ກໍຄືພໍດີແຫຼະ ໃຫ້ຊ່າງລຸຍແລ້ວນາ ເຮົາຈັ່ງເຂົ້າມາລຸຍຕໍ່. ກໍມີແຕ່ຝາກໃຫ້ເຈົ້າຄືເບິ່ງຫຼັງຄາແລ້ວໝ່ອງໃດມັນຮົ່ວ ເຈົ້າອຸດໃຫ້ມັນຮົ່ວນີ້ເດີ ເພາະວ່າເຮົາເບິ່ງຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍຮູອີ່ຫຼີ ຮົ່ວນີ້ແບບ ທາງໃນນີ້ປຽກເບິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ປຽກເບິດເລີຍທາງໃນນີ້. ມີແຕ່ວ່າເຈົ້າເບິ່ງ ລົບກວນເຈົ້າເບິ່ງຕື່ມແດ່ ແລ້ວກະ
ເຈົ້າຊື້ມາແລ້ວບໍ່ ຊິລິໂຄນ?
ຊື້ແລ້ວ ຊື້ເບິດແລ້ວ ກະຟອງນ້ຳກະທາງພໍ່ຮັກເພິ່ນວ່າໃຊ້ ໜ້າຊິໃຊ້ແຕ່ຫ້າອັນມັ້ງ ຄືໃຊ້ຫຼາຍແທ້.
ໂອ້ຍ
ບໍ່ໄດ້ບໍ່? ມັນເປັນຫຍັງເຈົ້າໃຊ້ຫຼາຍ?
ຮະ?
ມັນເປັນຫຍັງຄືໃຊ້ຫຼາຍ?
ເພາະວ່າຟອງນ້ຳນີ້ເຮົາໄດ້ໃຊ້ຕະຫຼອດເດ້ ເວລາເຮົາໂບກນັ້ນ.
ອໍ
ເພາະວ່າເຮົາຊິເອົາມາກຳແດ່ ເອົາມາລົງຟອງແດ່ ມັນອັນນັ້ນລະ ເຮົາກໍອັນນັ້ນ
ຕ້ອງໃຊ້ຄວາມລະອຽດ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ໂອ້ ຖ້າຫ້ອງນ້ຳ ຖ້າຟອງນ້ຳຊ່ຳນີ້ເບິດຫ້າອັນນີ້ ເຮົາຍອມເຮັດບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເຄີຍເຮັດຈັກເທື່ອ.
ມັນບໍ່ລະອຽດບໍ່ອ້າຍ?
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ ເຮັດບໍ່ໄດ້ດອກ.
ແລ້ວບັດນີ້ອັນນັ້ນນະ ຊິລິໂຄນເພິ່ນ ເຮົາຊື້ມາຫຼອດດຽວເດ້ ເພິ່ນວ່າຕ້ອງໃຊ້ຫຼອດດຽວ. ເພິ່ນວ່າ ເຈົ້າຈັບ ໃຫ້ເຈົ້າຈັບ ເອົາໃຫ້ເງິນຮຽນ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ເຈົ້າໃຊ້ຫຼອດດຽວ ເຈົ້າ ຄັນເຈົ້າວ່າບໍ່ພໍຈັ່ງຊື້ຕື່ມ.
ໂດຍ ກະລອງເບິ່ງກ່ອນເອື້ອຍ ກະລອງເບິ່ງກ່ອນກໍໄດ້ ເຮົາກໍໃຊ້ຫຼອດດຽວໄປກ່ອນກໍໄດ້. ໂດຍ ເດ້ ເພາະວ່າທາງນີ້ໂຕໃໝ່ໂຕເກົ່ານີ້ມັນກໍຮົ່ວເບິດເດ້ ເຫັນບໍ່?
ໂຕໃໝ່ໂຕເກົ່າກໍຮົ່ວເນາະ.
ແມ່ນ ທາງນອກທາງໃນຮົ່ວເບິດ.
ແຕ່ວ່າເຄື່ອງແນວອື່ນນີ້ຄືຊິບໍ່ໄດ້ຊື້ເລີຍເນາະ ຊ່າງລຸຍເນາະ ຄືເຮັດ ກໍຄືຊື້ທາງນີ້ແລ້ວກ່ອນ ແລ້ວກໍ
ຖ້າເຮົາເຂົ້າມາອີກຮອບນີ້ກໍຊິໄດ້ຊື້ປູນນີ້ແຫຼະ ຖ້າຊາຍບໍ່ພໍກໍກັບຊາຍ ອຸປະກອນທີ່ວ່ານີ້ ໂດຍ.
ຊາຍກັບປູນເນາະ. ໂດຍ ເພາະເຮົາຕ້ອງຕິດກະໂຫຼອີກເນາະ.
ໂດຍ ກະໂຫຼອີກ ກະໂຫຼກໍຕ້ອງໃຊ້ປູນ ໃຊ້ຊາຍອັນນັ້ນອີກເດ້.
ແມ່ນໆ
ມີແຕ່ວ່າ ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຖ້າວ່າແຖວບ້ານເຮົານີ້ ເຮົາໃຊ້ອັນນ່າ ຟອງນ້ຳຫັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າຂອງບ້ານຊື້ມາໃຫ້ ແຕ່ວ່າຖ້າເພິ່ນວ່າບໍ່ອັນນັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ເຮົາຊື້ເອງ ກໍເຮົາຊື້ເອງກໍໄດ້ ເອື້ອຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຈົ້າ.
ໂອເຄ ໃຫ້ເພິ່ນ ມື້ນີ້ເພິ່ນກໍຊິມາເຮັດວຽກກໍ່ຫ້ອງນ້ອງອ້ອມແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິເມືອບໍ່ຊ່າງ?
ແມ່ນ.
ກັບທາງຫຼັງເນາະ ທີ່ວ່າຍັງບໍ່ເຕັມ
ໂດຍ ໂດຍ ເຮົາມາແກະກໍ່ປະມານນັ້ນ 2 ຊົ່ວໂມງກໍແລ້ວແລ້ວນີ້.
ໂອເຄ.
ໂດຍ.
ຫາກະເຊົ້າບໍ່ຝົນຢູ່ນີ້ນະ?
ຫາກະເຊົ້ານີ້ແຫຼະ.
ຄືກັນນີ້ ຫາກະເຊົ້າຊິໂນ ກໍຈະໂທມາຫາເຮົາກໍຝົນຕົກບັກແຮງເລີຍ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ຕຽມໂຕຊິໄປເລາະຕະຫຼາດນັດ. ໂອເຄ ອ່ະ ຊິພາເຂົາໄປຕະຫຼາດກໍໄດ້ເດີ.
ໂດຍ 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 ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ໂອເຄ ໄປໃຫ້ເພິ່ນເຮັດວຽກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກຳລັງຕຽມ ໄປ ເຮົາກໍໄປຕະຫຼາດເດັກໆ ໄປແລ້ວກໍມາຈັ່ງວ່າກັນໄປ. ໂອເຄ ທຳອະໄລໜູອອນ? ປ້າ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ກັບເຂົ້າມາຈາກຕະຫຼາດເຕັມເນາະພີ່ນ້ອງ ໝາກລິນຈີ່ເນາະ ປາທູເນາະ ຂະໜົມນົມເນີຍ ມີສະຫຼົງສະໄລ ມີຂະໜົມໂລກແຕກ.
ເອື້ອຍແມ່ນ້ອງອອນ
เอาซอยน้องซอยเอื้อยในลูก คุณ เคพี่น้องป้ากลับมาเห็นสร้างกำลังผู้ได้เครกได้เครกแล้วเธอ ป้าพี่น้องเอ้ย สร้างกำลังสิเอาอันนะอันเอาอัน เอาอันนี้เนาะ เอาขี้ดินเข่า เอาขี้ดินเข่าอันเฮือนบ่สร้าง ลูกสร้างเนาะนี่เป็นสร้างเนาะสบายดีเด้อลูกสร้าง
โดยสบายดี
<laughs> สิเอาอันขี้ดินเนี่ยไปใส่อันคันไดให้มันเต็มบ่
โดย
โอ้ โอ้บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะยามแรงเริ่มค่อยค่ำยามแรงมากับตะเวนก็เริ่มค่ำค่ำคึมคึมมาเนาะ อากาศก็ดีๆพี่น้องเอ้ยอยู่ไห่อยู่นา เพื่อนน้องอ้อมก็เป็นบรรยากาศดีหลายเพราะว่าอยู่ใกล้ทุ่งไห่ทุ่งนาเนาะพี่เนาะ โอ้โธ่ ฮึบ โอ้ดุอะไรลูกสร้าง เห็ดผู้เดียวเลยเนาะ ป้าโธ่ เด็กๆแบ่งหมักลินจีเอาไปใส่ลูกนางอ้อม แบ่งหมักลินจีไปให้เมียสร้างบ่ สมจบจะลูกสาวข่อย จะเป็นสัตว์เรามีน้ำมุกน้ำใจเนาะนี่เอา มากับผู้ดีท่านอัน ลูกสร้างกำลังเอาดินเจ้าคือบ่เอาใส่เลยเทใส่เลยบ่ได้บ่ทำ มันเหลือติละ ต่อใส่แต่ละอันเนาะ
มันขึ้นบ่ถึง
โดย สไลด์เอาหมวกข่อยในรถสไลด์ เอาหมวกข่อยนี่ มันเป็นไงกว่าน้อง
มันคาผักตัวนี้มันถอกแค่บ่ได้
โอ้กระเดียวถอกลงเลยเป็นอย่างบาทเดียวมันง่ายจวดรวด มาต่อบางอัปเดตบางงานเนาะเพราะว่าแล้วนี่ส่วนนี้กับอัดห้องเพิ่นกะสิอันผักไปดำให้ดำหน้าพี่น้องเอ้ย ประมาณอาทิตย์หนึ่งผู้เพิ่นจังสิกลับ มาเฮ็ดอีกเพิ่นว่า แซ่บบ่น้องอ้อมโอ้ตาย แซ่บบ่น้องอ้อมลูกหล่ะคำแพง เบิ่งดู เบิ่งดูเบิ่งดู โกกิเขาเรียกว่าขนมโกกินะน้องอันนี้นะ อร่อยไหม กินคำใหญ่คำโตไม่บอกใคร เอิดปลาลุงมากินได้ไหม มาเด้อ <laughs> มาเด้อกินข้าวใหญ่เด้อ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยน้องออมมาแซ่บมันกินเค้กพร้อม หนักระเบิด
มันบ่มีขนมครกมัน
ขนมครกบ่มีเนาะ แต่เก่ามีขนมครกได้เห็นเนาะ น้องออนกินเบิดได้เนาะเพิ่นเนาะ มีใส่น้ำมันออก
อืม ดอก
ใส่น่าอร่อยมาก ซึ่งว่าน้องอ้อมรู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์เนาะน่ะกลมๆเลย พอนางกินหลายนางเริ่มอุดมสมบูรณ์ กินอันนั้นเบิดละกินเค้กได้อีเซบ่นี่ ได้บ่นี่ป้าสุดยอด เต็มคาราเบลไปเลยน้อง
หากระใส่จักโลแล้วเนี่ย
น้องอ้อมเป็นลูกครึ่งไทยลาวเนาะพี่น้องเนาะ ย่าเพิ่นก็คนยังเกาะบึงกาฬบ่น้องอ้อมย่าจ้ะ
บ่รู้ว่าจังได
บึงกาฬเนาะ น้องอ้อมเป็นเด็กลูกครึ่งไทยลาวเพิ่นก็เป็นแบบเป็นเด็กกตัญญูเป็นเด็กแบบนี้ น้องอ้อมนี่เอกลักษณ์นางนี่เป็นเด็กกตัญญูกับเด็กมีน้ำใจเนาะสังเกตสกึมสังเกตเห็นเนาะที่บ่ต้องบอกใคร ซื้อหมากไม้มากินกับแบ่งเมียสร้างเรียบร้อยเนาะบ่มีใครบอกนางนางก็แบ่งโลดเนาะ ชิมดูค่ะ อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บ
มันบ่มีแนวตักให้
เอามือโลดจิ้มไปโลด กินไปเลยคาราเบลอันนี้
เพิ่นซื้อขนมจะได้มา
เต็มคาราเบลไปเลยวันนี้ กินอ้างพ่อแม่ป้าลูก FC ไปเลยจ้า น้ำลายไหลหยอกๆไปเลยกันน้องอ้อมไปเลย
แต่แซ่บแท้น้องอ้อมนี่ เพิ่นหาเพิ่นมาไกลปานใดพี่น้องเอ้ย
โอเคให้น้องอ้อมกินพาไปเบิ่งทางใน โอ้มาบัดนี้สร้างก่อขึ้นสิเต็มทั้งหน้าห้องพี่น้อง มามันกินฮักกะอยู่บอนอัน คานทางนี้เนาะฮักกะคานมานี่เฮามากิน เพราะว่าเพิ่นฮักกะมาเฮ็ดเวียกมากินนี่เพิ่นพักเพิ่นพักเพิ่นฝนตกเพิ่นก็เลยฮักกะมาเนาะ
เป็นจังได
เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดต่ออีกให้มันแล้วเพิ่นว่า
เพิ่นได้เมารถเอาว่า
น้องอ้อมสิไปเมารถจักเทื่อไปฮอดปากเซพู้ เพิ่นเฮ็ดเวียกก็ไวอีหลีเนาะสร้างนี่ไวก็บ่แม่นว่าไวแบบ บ่แม่นไวแบบขี้เลื่อยเด้พี่น้องไวแบบว่าละเอียดเรียบร้อยเด้เพิ่นเฮ็ดไวแบบ ว่ามีมาตรฐานแบบว่าลักษณะว่า เฮ็ดมีเขาเอิ้น เฮ็ดเรียบร้อยเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดได้เฮ็ดเอาเฮ็ดแบบว่าไปเรื่อยๆบ่แม่นเนาะเฮ็ดแบบซุยๆบ่แม่นเนาะเฮ็ดแบบเรียบร้อย เฮ็ดแบบเรียบร้อย 100% เพิ่นว่าแบบบ่มีทางติบ่ให้ผู้ใดเว้าให้เพิ่นว่าอันนี้เซากึมเว้าเองเนาะสร้างบ่ได้เว้า
เพิ่นก็ฟ้าวมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง น้องอ้อมเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิหยุดไปดำนา เพิ่นก็เลยเร่งมือเนาะ ไว้ตื่นได้ปัญหากลับมา
ไว้บ่ตู้วาง
แมน สร้างลุยเนาะทีมงานสร้างลุยพี่น้องเลย สมชื่อเพิ่นเนาะ
ชื่อเพิ่นไว้ในตู้
ชื่อเพิ่นว่าสร้างลุย
โอ้เฮ็ดหลายอย่างนะ
ไว้รีพี่น้องเอ้ยมาก่อขึ้นคานเทคานเซานี่
มีสวนอ้อยแล้วก็มีก้าเบี้ยยางพร้อม
เพิ่นก็ขึ้นก่อขึ้นต่อเลยบาดนี้ก็สิแล้ว
แม่น ก็บ่หลายประมาณ10ปลายนี่แหละ
โอ้แล้วเวลาตัดได้จ้างบ่หรือตัด
เวลาตัดก็จ้าง ตัด พูนอยู่ทางหน้าอยู่ทางคุณใต้บ้านลงไปประมาณลักหนึ่งนี่แหละ
ถูกทางสร้างลุยกะ สบายดีเด้อ
เวลาขึ้นไปซ่อมหลังคาหัวมันก็สิได้ 100% อยู่บ่สั่งลุย
ตัวนี้มันก็บ่ร้อยแล้วเอ้ยเพราะว่า อัน คือเฮาโป้ซิลิโคนนี่เนาะเวลานั่นตอนเฮาโป้ทำอิฐนี่มันก็สิดีสินั่นอยู่แต่ว่าโดนไปมันก็คว้าออกอีกก็สิมีโอกาสคว้าออกอีกนะ แต่หามันร้อยมันก็บ่ร้อยแต่ว่าเฮายาใหม่ๆนี่มันก็โอเคซายาบ่อนนั้นที่ว่าบ่อนมันหัวผ่านมาได้
คือว่าเขาจะว่าจะมีอีสังเนี่ยจะอีหยังเขาพิมพ์มาบอกข่อยเนี่ยคอมเมนต์นะเขาอ่านบ่เป็นเขาว่า แต่ว่ามันสิดีกว่าอันตัวนี้ได้พอขึ้นประมาณสิอยู่ได้ดน เพราะว่าอันนี้มันเวลาเขาใส่แดดถึงแดดมันก็สิออกคือจะเว้าหั่นแหละ
แม่นแต่ว่าเฮายามใหม่ๆนี่ก็โอเคใช้ได้
แต่มันเป็นอีสังก่อเขามันอาจสิมีคาอยู่แต่เขาบุเขา
โดย
คอมเมนต์มาน่ะนะ
มีแต่ว่าคันว่าอันนั้นเจ้านั่นก็ซื้อเขามาตัวใดเฮาก็คือเฮายาให้ตัวนั้น
เจ้าบ่มีบ่สตัวใดนอกจากหวานหลังคา
บ่มีแล้วพวกเฮาก็บ่มีอันนี้ฮะตัวที่ว่าอันนี้ฮะ แต่ว่ามีแต่ตัวใดดีๆอิหยังก็ซื้อเขามาโลด
แต่ว่าคันอันนี้เป็นอยู่ได้ประมาณจักปีคันเอายานี่
ตัวนี้มันก็ปีปลาย2 ปี3 ปีก็มันก็อันนั้นไปเรื่อยๆแต่ว่าสร้างเฮายานั่นมันก็หลายปีแล้วก็ยังบ่ได้หัวก็หัวก็เล็กๆน้อยๆนะมันก็ลดลงหั่นนะ
เนาะ
โดย
มันก็ขึ้นไปเติมเรื่อยๆเลยเนาะ ข่อยเพราะว่าข่อยก็คือบ่เจอปัญหาไปสิเพราะว่าเฮือนข่อยก็เป็นเฮือนของข่อยนี่ข่อยของข่อยมันของข่อยเฮือนข่อยนี่มันเป็นเขาเจ้าจอดโค้งเล็กเบิด
เจ้าโคเล่นอันนี้น็อตตัวไหนเอ่ย
เพราะว่ามันบ่ค่อยมีหัวหลายขนาดปานนี้คือน้องอ้อมนี่นะ
อันนี้หันทาเล็กตะปูนี่นะพวก
มาฟังสร้างลุยเพิ่นคุย
เฮาก็เคยเฮ็ดแล้วก็มันก็หัวคือกันถ้าตอกเล็กตะปูนี่นะแต่ว่าบางคนบางสร้างเพิ่นว่าตอกเล็กตะปูแบบบ่อัน
เรื่องหลังคาน้องอ้อมเนาะพี่น้อง
นั้นบ่ชำนาญเรื่องการตอกของอะโลซิ่งนี่หั่นนะแต่ว่าพวกเฮาก็เคยเฮ็ดแล้วก็หัวอยู่หัวคือกันแต่ว่าถ้าเฮามาหันมาใส่น็อตนี่จะบ่หัวเลยใส่น็อตนี่
แต่ของเฮามันเป็นโครงเหล็กก็
โครงเหล็กนี่คือน็อตแน่นอนเลย
ส่วนหลายแล้วก็สร้างเขาจะจบมาแต่ไทยเลยมันบ่ได้หัวหลายปานนี้เฮาก็บ่สังเกต
น็อตแน่นอนตัวนั้นคันน็อตนี่เฮารับประกันให้เลยบ่หัว
อันนี้แบบว่าเบิ่งเฮือนน้องอ้อมป้อหัวหลายเป็นตาเจ็บหัวพี่น้องเซากึ่มบ่เคยเห็นจักเทื่อแบบ เฮาจ้างสร้าง
คันว่าตะปูนี่หัว
ตั้งแต่แบบเฮาจ้างสร้างตะวิดแล้วก็มันหลายสร้างเฮาก็แก้สร้างจ้างแล้วแก้คือนี่แหละ แต่ว่าสร้างเฮามันบ่ได้ถึงขนาดนี้
เลย
แต่เวลาแกเห็นแล้วปุ๊บเขาก็ต้องมาเก็บให้เฮาเขาบ่ต้องมาบอกพอเขาจะเฮาตีนะ
แม่น
อันนี้ก็บ่ตีสร้างด้วยพอสร้างด้วยบ่แม่นคนมุงหลังคาเนาะมันคนละสร้างกัน
โดย คือสร้างเฮาเฮ็ดกะถ้าพวกเฮาเฮ็ดนะถ้าพวกเฮาเฮ็ดมันหัวนี่ครับพวกเฮาก็ได้นำเก็บคือกัน
แม่นแม่นแม่น
คือเวียกเฮาต้องรับผิดชอบ
แม่น
ถ้าพวกเฮาเฮ็ดหั้นนะ
บ่ซ้ำก็เสียสร้างเนาะไปเฮ็ดงานน่ะหมู่ก็สบายเฮาว่าเฮ็ดบ่ดีนะนี่มันก็ต้องมีปัญหาตามมาอีก
ถ้าเจ้าของเฮือนเพิ่นว่ามันหัวมันนะพวกเฮาก็ยาให้พวกเฮาก็เคยเฮ็ดหัวผ่านมาก็เฮ็ดหัวคือกัน
แม่นแม่นแม่น
ถ้าตะปูนี่คือหัวแน่นอน
แม่น
บ่น้อยก็หลายบ่หลายก็น้อย
มีแต่ให้เจ้านำงานให้มันเก็บให้มันละเอียดให้เฮานี่เด้อ คะแนนว่าพุ่นแหละคะแนนว่ามันหัวอาจจะเป็นอีก4-5 ปีก็ได้ขึ้นมายาอีกแล้วเนาะ ไม่ต้องนำไปสั่นแหละ
เนาะใช่เด็ดน้องออมน้องอ้ำเพิ่นไป
โอเคให้สั่งลุยเฮ็ดเวียกก่อนเนาะเพียงเนาะ เดี๋ยวจะเสียน บ่รบกวนเพิ่นละโอเคมาเว้านำเพิ่นไม่ให้เพิ่นฝากฟังนะเพิ่นไปตามห้อยหัวเนี่ยเพิ่นว่าซั่น <laughs> เป็นงานแก้ของช่างลุย งานนี่ช่างลุยเจ็บหัวหนัก กะเฮ็ดเฮือนเนาะพี่เนาะเจอปัญหาหลายอย่างมันก็บ่ง่ายเนาะ โอ้เจ็บหัวนำแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะสู้ๆทุกคนขอบใจก็มีกำลังใจจาก FC ทุกคนที่ให้กำลังใจ น้องอ้อมแน่หักน้องอ้อมแน่แล้วก็ FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางอเมริกาทั่วโลกพี่น้องเอ้ย ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่ให้มาให้กำลังใจเฮาตลอดเฮาสิลงคลิปใดคลิปใดเพิ่นก็เบิ่งให้เฮาเพิ่นก็ชมให้เฮาเพิ่นก็ติดตามเนาะ บ่ว่าเอ้ยหักอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากเบิ่งคลิปค่ะ เพิ่นบ่มีเวลาหลังจากเพิ่นก็เปิดปากไว้ว่าซั่นป้าเพิ่นก็น่าหักหลายพี่น้องเอ้ยน่าหักหลายแพงหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เบิดทุกคนทุกคนเด้อแล้วก็พอหักน้องอ้อมก็มาเบิ่งทุกคลิปเบิ่งตลอดเวลาจนจื้อได้เบิดเพิ่นว่าโอ้ตายเจ้าติดตามข่อยปัน คนอันปันคนมีตาทิพย์ว่าหยังเห็นหยังกันระวังเด้อนี่อย่าเราหายเด้อนี่ ยันพุ่นพ่อหายแต่งานเขาได้ข่อยอ่ะ เพิ่นสิ โอ้เพิ่นสิเอาขึ้นมาถ่ายอยู่เทิงพี่น้องบ้าน โอ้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 ขึ้นมาเทิงโอ้ ขึ้นมาใส่ส่วนเทิงบัดนี้ โอ้เทลงไปเลยบัดนี้โอ
เต็ม้เนาะ
แม่นแป๊บเดียว เก่งอะไร
ก็บ่แป๊บแล้วเลย
งานแต่ละอันนี้ต้องละเอียดพี่น้องบ่ละเอียดก็บ่ได้เนาะถึกติมาก็เสียสร้างเพิ่นว่า เพิ่นเอามาใส่คันไดเนาะมันเต็มเพิ่นว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้พี่น้องเอ้ยคือสิแล้วเป็นเฮือนหลังหนึ่งก็บ่ธรรมดาเนาะ ก็มีหลายๆคนที่ส่งกำลังแรงใจกันมาน้องอ้อมพ่อฮักแม่ฮัก FC ป้าลุงอยู่ทุกคนแห่งอยู่ทั่วโลกเนาะเพิ่นก็ให้กำลังใจ ให้กำลังแรงใจกันมาทุกมื้อทุกมื้อมาเบิ่งมาชมคลิปเฮาเพิ่นว่าเพิ่นก็น่าฮักหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าบ่เบิ่งก็เปิดป้าไว้ได้สักกลุ่มเอ้ยเพิ่นว่าโอ้จะมาน่าฮักแท้แต่ละคนนี่จักสิว่าแนวใดเนาะ บ่มีหยังสิแทนคำขอบใจแทนคำขอบคุณ FC ทุกคนแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าฮักหลายฮักเฮาหลาย เบิ่งชมให้เฮาติดตามไม่ข้ามโฆษณาเพิ่นว่าซั่นโอ้จะไม่ทราบว่าแพงเพิ่นหลายนะพี่น้องเอ้ย เป็นแต่แพงเป็นตาหหักบ่สุขุสุคนได้ FC นี่โดยเฉพาะ FC ประเทศไทยเนาะ เฮาก็จะมี FC ประเทศไทยหลายกว่าหมู่ก็คือ 85%เนาะที่ขึ้นในกราฟิกที่ว่าแสดงผลเนาะพี่น้องเนาะ มันจะแสดงผลมาเลยในอยู่ในอานา ช่องอันยังก็ YouTube Studio เขาไปเบิ่งหลังบ้านนี่มันจะโชว์ขึ้นมาเลยว่า ประเทศใดเบิ่งหลายชมหลายประเทศอเมริกาก็มีแคนาดาก็มีเนาะไต้หวัน แล้วก็ มาเลเซียก็มีพี่น้องจะมีคนลาวอาจจะอยู่พุ่นเนาะที่ อาศัยอยู่หันเนาะเบิ่งคลิปเนาะ ขอบมกขอบใจ FC ทุกคนที่น่าฮักทุกทุกคนที่ติดตามชมเฮาให้กำลังใจเฮาตลอดมาสาวกึ่มกับจนบ่จักสิเอาคำใดมาบรรยายมาเว้าแล้วแทนคำขอบคุณเนาะ ทุกภาคส่วนขอบใจ YouTube สายบุญทุกช่องที่มาเปิดโอกาสให้น้องอ้อม จึงมีวันนี้เนาะขอบใจบ่ว่าจะเป็นถ้าบ่มี YouTube กะเฮาก็บ่ได้เจอกันได้พี่น้องเฮาก็บ่ฮู้กันกับ FC กับพ่อแม่ป้าลุงกับเอ้ยฮักพ่อฮักแม่ฮักกับบ่ฮู้อีกขอบใจ YouTube นำพร้อม ขอบใจช่อง YouTube ที่ให้เฮามีวันนี้เนาะ ขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาได้มาเจอกันในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ คำบ่ซั้นเฮาก็บ่ฮู้จักกันก็โอ้พี่น้องเอ้ยกะ คือสิบ่มีมื้อนี้คือสิบ่มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ ขอบมกขอบใจเบิดสุขุทุกคนเด้อให้คำอวยพรเฮาเนาะ ให้คำอวยพรเฮาไว้เฮาเดินทางปลอดภัยเด้อสาวกึ่มเด้อเพิ่นว่าก็โอ้ดีใจหลาย FC ก็ให้กำลังใจตลอดตลอด กำลังใจเหนือสิ่งอื่นใด สำคัญ ที่สุดเนาะทุกคนนี่ ช่างลุยไปกำลังเฮ็ดค่ะเบิ่งช่างลุยเฮ็ดค่ะ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเนาะทุกคนบ่มีกำลังใจก็ ไปต่อบ่ได้กำลังใจนี่สุดๆเฮ็ดให้เฮามีแบบกำลังใจต่อสู้บ่ว่าจะเหตุการณ์เหตุงานอิหยังก็สร้างเนาะพี่น้อง เอาไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ด
บล็อกมันเปียกมันก่อยาก มื้อเช้านี้ครับจะได้แล่นมาเอาอันน่ะบล็อกเข้าไว้ก่อนจะมาก่อตอนบ่าย พอฝนแหละมันซึมน้ำมันซึมเลยเวลาเฮาก่อแล้วมันย่อยเลย
โดย
มันบ่แห้ง
มันบ่แห้งเนาะ
แต่ซั่นเฮามาแต่มื้อเช้านี่พุ่นคัน
โอ้บล็อกมันเปียกเนาะ
แล้ว โดย บ่ได้เอาบล็อกเข้าไว้
โดย
บ่คิดว่าฝนสิตก
แม่นว่านี่ก็ยังฮ้อนเนาะจะ
แม่น
เฮาก็ยังว่าอยู่ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าบัดสิมาได้มาบัดเดียวได้ยามมาเนาะไอ้ลุยเนาะ
โดย
ยามผล ผู้พี่น้องพาเบิ่งเพิ่น ข้างในห้องนี้ ก็สิจำคือทางในเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ดีใจฝันน้องอ้อมอีกไม่ไกลก็ถึงฝั่งฝันแล้วทุกคนเอ้ย ปลายทางเนาะพี่น้องอยู่เอกบ่ไกล เห็นแสงสว่างอยู่ทางหน้าก็คือแบบพูดแล้วว่าข้างหน้าคือเส้นไซ ที่น้องอ้อมจะไปฮอดเนาะก็คือระดับหนึ่งก็ยังบ่ได้ว่าสุดๆกับชีวิตของน้องเนาะเพราะน้องก็ฮักกันใหญ่เนาะแต่ว่าก็สิ่งนี้ถ้าบ่มี FC พี่น้องพ่อแม่ป้าลุงทุกคน สิ่งนี้ก็สิบ่เกิดขึ้นเด้อนี่ค่ะขอขอบใจทุกภาคส่วนที่ว่ามีส่วนร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ ซอกึมก็สิประมาณนี้อัปเดตพี่น้องเบิ่ง แล้วก็สิได้ขอลากลับไปก่อนสิไปหา น้องข้าวหอมน้องแพรวเนาะพอสิพาเพิ่นไปหาหมอเนาะ แล้วก็สิเดินทางไปต่อพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งประมาณนี้แหละ ก็สิได้กลับไปหา เด็กน้อยเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นแผลเป็นตุ่ม แต่จะเจ็บปวดทรมานอะไรพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยอายุบ่ฮอดปี สาวกึ่มก็สิไปถามแม่เพิ่นก่อนแล้วสิพาไปหาหมอเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นตาทรมานเจ็บปวดเลยพี่น้องเอ้ยเป็นตุ่มเป็นอหยังนี่แหละเป็นขี้หิดเนาะพี่น้อง ก็สิพาเพิ่นไปหาหมอเลย ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ย เพิ่นได้ของกินไปกับพากันซุ่มแซวแมวโพงบัด
แต่ได้ของมาต้อนแม่เพิ่นก็โอ้ยซุมแซวม่วนกัน
ได้จังมาตอนแม่ มักลิ้นจี่บ่
โอ้
อ๋อมักลิ้นจี่ปลาทูสิเห็ดแห้งเนาะ แล้วก็มีข้าวเปียก
โด
ข้าวเปียกสิแกงต้มกินแมลงนี่บ่
โด
ต้มใส่ไก่บ่
โด
โอ้กินเอานะขาในไก่หาไว้แล้วมันหก มันสอไปแล้วมามันก็มาตอดมากินอยู่นี่
คิดว่าเพิ่นสิต้มใส่ปลาทูสกุมบ่เด้เพิ่นว่าต้มใส่ไก่
บ่ได้ พอ ได้ต้มใส่ปลาทูมันก็ข้าวเลยเนาะนางอันนี้เนาะ
เอาก็บ่ได้ต้มคิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดซั่นดอก
แซ่บบ่มักลิ้นจี่
ครับ
แซ่บ
ถ้าไปไกลอีกน้อยมันยังอ้ำเวียนหัวแล้วเมื่อกี้นี้
เตรียมสิอ้วกแตกบ่ นางอ่อนป้าสมงามแท้มัดซะแล้วบ่ ป้าลุงให้ว่านางหัวหยองว่ะ ป้าลุงว่ะ
มายามใดก็เห็นแต่หัวยองเนาะ
ป้าลุงว่าให้น้องอ้ำนะมัดผมหน่อยเพิ่นว่าแม่นความป้าลุงเด้อเจ้าเด้อต้องเฮ็ดงามๆเด้อเพราะว่าเจ้าออกกล้องตลอดเด้อ แต่ต้องสวยเด้อเจ้าออกเห็นป้าลุงเห็นทั่วโลกเด้อนางออนนางอ้ำนางออนน้องอ้ำเด้อ
บัดใหญ่เป็นสาวไปสิไปย้อนไปเบิ่งอดีตเจ้าของป๊าดไผอันนี้นะฮะ
อืม อืม
บัดเจ้าใหญ่เจ้าลองเข้าไปเบิ่งซ่องสาวกึมสาวลายนี่ห่วยเห็นรูปเจ้าของตกใจได้บัดนี้
อืม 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 เพื่อฮอดขันนั้นสะกึมเจ้าร้ายก็จักว่าจักไปอยู่ไสแล้วไป <laughs> เผา มันอยู่ได้ตลอดเด้พี่น้องเอ้ยสาวกึ่มก็มาเบิ่งเจ้าของตอนเฒ่าได้ออ๋อว่าเฮาก็ตะกี้เฮาไปเป็น YouTube ป่ะเนาะสาวหลาย
แม่น
เขาเอิ้นบันทึกความทรงจำเนาะพี่น้องเนาะเป็นการดีนะหนึ่งได้มี YouTube พี่น้องเอ้ยได้เบิ่งตอนเฒ่าเพิ่นว่า
บันทึกชีวิตประจำวันไว้แต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ
แม่น
ถ้าเฮาบ่จื้อเนาะ
หึ
ถ้าบ่จื้อแล้วกลับคืนไปเบิ่งว่า <laughs> ตอนเฮายังหนุ่มเฮาเฮ็ดหยังแหน่
แม่น แม่น แม่นแม่นแม่น อานาจับแล้วบ่ไก่ต้มข้าวเปียกฮะ
ยัง
อืม ยังบ่ได้จับ
เอาตัวใหญ่ๆแล้วเนาะน้องอ้ำ
ถามมันขึ้นคอนก่อน
ขามขึ้นคอน
เนาะ
โอเค
กินกับขอไก่เพิ่นกับป้า
โดยโอเคสาวกึ่มเซเดล่ากลับไปก่อนละสามมื้อหน้าสิมาใหม่เด้อน้องอ้ำเด้อน้องออนเด้อ
แม่น
โดยสบายดีป้าลุงโดยี
โดยสบายด
น้องสาวกึ่มกับสิได้กลับก่อนมีเวียกสิเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ สาวกึ่มกะเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้เด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่ FC ป้าลุงเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆคลิปนี้ก็สิได้กลับลากลับไปก่อน ฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ให้แน่คลิปนี้กับสาวกึ่มก็สิได้จบคลิปไปก่อนก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี